ใส่นี่เลยใส่นี่เลยยัดใส่บาตรนี่เลย คีบได้คีบได้ไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้ง ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นไม่ต้องอะไร
โอ้ยกินเลยตัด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  ไม่ยั้งเลยอ่ะแจ๊ดไหวนะ
สบายมากค่ะ
ไหวนะสู้แจ๊ดเลยสู้แจ๊ดยิง แจ๊ดยิง
นี่แค่ฉากนี้ประมาณ100 กว่าช็อต
โอ้ย speed 300อ่ะ
ไม่นะ10 วิ100ช็อต
ฮะ เฮ้ยรักเขากินไม่เลิกง่ายพอแล้วกินเถอะ
หืม
มันมีเหตุคิดหน่อยอ่ะ
ซ้อมซ้อมครับ
ครับ
ซ้อม
โทษหน่อยค่ะหนูขา
ป้อนหวาน
ตอนนี้เชื่อพวก ตับเลย
เดี๋ยวขอเอาลูกชิ้นป้อนมาสิครับ
ได้เลยได้เลยได้เลยพร้อมเลย
เราเอาชิ้นใส่เลยครับ ไม่ได้นะเอาหลอกเอามือต่ำๆไปเก็บข้างสูงนะ
กินหมดแล้ว
อย่างเงี้ย
ไป
อันนี้ก็แหละ
อันนี้คือธรรมชาติสุด
1 2 3 3 เมตร
ยืมลูกชิ้นก่อนครับเกิดการยืมลูกชิ้นกันนะ
มันจะเล่าให้เดือนฟังอยู่ กินถามใหม่ครับกินน้ำแล้วถามเลย เส้นหมี่เข้าหู เราจะกินถามเลยนะครับ ซับเหงื่อด้วย
ไปไปเร็ว
ไปหาเร็วช่วยครับ
เอาที่เดือนนะ ครับผม 5 4 3 2
ใจเย็นเลยปะ
มาของจริงครับ